นี่หนังไก่อร่อย เอาข้าวใส่หน่อยอย่ากินแต่เล่นหลาย ทานข้าวอร่อย ไก่ย่างวิเชียร แซ่บๆเลยจ้ะเพื่อนๆว้าวกูดะ ไก่ย่างวิเชียรอันนี้จะเป็นด้านผู อร่อยค่ะไก่เจ้าเนี้ยอร่อยนะจ๊ะไก่ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะ เอ้ยเอาข้าวใส่แม่ละหนูอย่ากินแต่เล่นสิ มาจ้ะเพื่อนๆเอาด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยตำแตงนะคะไก่ย่าง ว้าวกูดะ ไก่ย่างวิเชียรอันนี้จะเป็นด้านผู อร่อยค่ะไก่เจ้าเนี้ยอร่อยนะจ๊ะไก่ อย่าทำเสียงดังค่ะ แซ่บๆด้วยกันจ้ะเพื่อนๆหิวแล้วค่ะสายแล้วค่ะ เอาน้องแตง นักเลงพอจ้า แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเนาะพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียรนะคะลูกค้าอุดหนุนลูกค้านะคะเนาะ เราจานเอาถ้วยมาให้แม่ใบหนึ่งเร็ว จะมาใส่ข้าวเร็ว ข้าวด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยตำแตงนะคะไก่ย่าง เอาข้าวใส่หน่อยอย่ากินแต่เล่นหลาย ทานข้าว อืม หิวนะคะเพื่อนๆยังไงก็ อย่าทำเสียงดังค่ะ นักเลงพอจ้า แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเนาะพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียรนะคะลูกค้าอุดหนุนลูกค้านะคะเนาะนักเลงพอจ้า แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเนาะพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียรนะคะลูกค้าอุดหนุนลูกค้านะคะเนาะ ให้กินแต่ไก่เล่นเนาะเอาข้าวใส่หน่อยสิคะ ไก่ย่างวิเชียรนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะแต่จะเป็นข้าวสวยนะคะเนาะ กินกับน้องแตงไทยค่ะ ยังไม่หวีแฮผมสวยเลย เราจานเอาถ้วยมาให้แม่ใบหนึ่งเลย จะมาใส่ข้าวเลย เราจานเอาถ้วยมาให้แม่ใบหนึ่งเลย จะมาใส่ข้าวเลย มาจ้ะเพื่อนๆทานข้าวเช้ากันหรือยังคะตำแตงนะจ้าตำแตงจ้า ทำเองว้าวกูดะ ไก่ย่างวิเชียรอันนี้จะเป็นด้านผู อร่อยค่ะไก่เจ้าเนี้ยอร่อยนะจ้าไก่ เราจานเอาถ้วยมาให้แม่ใบหนึ่งเลย จะมาใส่ข้าวเลย แซ่บๆด้วยกันจ้าเพื่อนๆหิวแล้วค่ะสายแล้วค่ะ เอาน้องแตง ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะ นี่หนังไก่อร่อย อย่าทำเสียงดังค่ะ แต่เพื่อนๆมาเด้อแซ่บๆ อืม แซ่บๆจ้า อืม ว้าวกูดะ ไก่ย่างวิเชียรอันนี้จะเป็นด้านผู อร่อยค่ะไก่เจ้าเนี้ยอร่อยนะจ๊ะไก่ว้าวกูดะ ไก่ย่างวิเชียรอันนี้จะเป็นด้านผู อร่อยค่ะไก่เจ้าเนี้ยอร่อยนะจ๊ะไก่ มาจ้ะเพื่อนๆทานข้าวเช้ากันหรือยังคะตำแตงนะจ้าตำแตงจ้า ทำเองย่างวิเชียรนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะแต่จะเป็นข้าวสวยนะคะเนาะ กินกับน้องแตงไทยค่ะ ยังไม่หวีแฮผมสวยเลย อร่อยแซ่บไปหมดเลยจ้ะ ตำแตงก็ ไม่ใส่มะนาวใส่มะขามเปียก ทานข้าวด้วยกันนะคะตำแตงแล้วก็ ไก่ย่างนะคะไก่ย่างเป็นตัวนะคะเนาะ ต้มยังต้มทั้งตัวเลยเนาะย่างก็ต้องย่างทั้งตัวข้าวด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยตำแตงนะคะไก่ย่าง อร่อย ไก่ย่างวิเชียร แซ่บๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ไก่ย่างเพื่อน อืม ด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยตำแตงนะคะไก่ย่าง อร่อยแซ่บไปหมดเลยจ้ะ ตำแตงก็ ไม่ใส่มะนาวใส่มะขามเปียก แซ่บๆจ้า อืม
ไม่เป็นไร กับหนูก็พอแล้ว
อร่อย ไก่ย่างวิเชียร แซ่บๆเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่หนังไก่อร่อย ไก่ย่างวิเชียรนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะก็จะเป็นข้าวสวยนะคะเนาะ กินกับน้องแตงไทยค่ะ ยังไม่หวีแฮผมสวยเลยเพื่อนๆมาแล้วแซ่บๆ อืม ไม่กินแต่ไก่เล่นเนาะเอาข้าวใส่หน่อยสิคะ แต่เพื่อนๆมาแล้วแซ่บๆ มาจ้ะเพื่อนๆทานข้าวเช้ากันหรือยังคะ ตำแตงนะจ้าตำแตงจ้า ทำเองเพื่อนๆมาแล้วแซ่บๆ เฮ้ยเอาข้าวใส่ไหมล่ะหนูอย่ากินแต่เล่นสิ มาจ้ะเพื่อนๆ อืม ทานข้าวสายด้วยกันจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆทานข้าวเช้ากันหรือยังคะตำแตงนะจ้าตำแตงจ้า ทำเอง
ไม่เป็นไร กับหนูก็พอแล้ว
ไม่กินแต่ไก่เล่นเนาะเอาข้าวใส่หน่อยสิคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะตำแตงแล้วก็ ไก่ย่างนะคะไก่ย่างเป็นตัวนะคะเนาะ ต้มยังต้มทั้งตัวเลยเนาะย่างก็ต้องย่างทั้งตัวแต่เพื่อนๆมาแล้วแซ่บๆ อืม มาจ้ะเพื่อนๆทานข้าวเช้ากันหรือยังคะตำแตงนะจ้าตำแตงจ้า ทำเอง เราจานเอาถ้วยมาให้แม่ใบหนึ่งเร็ว จะมาใส่ข้าวเร็ว
ไม่เป็นไร กับหนูก็พอแล้ว
ทานข้าวด้วยกันนะคะตำแตงแล้วก็ ไก่ย่างนะคะ